อะไรยะ กรีดลั่นบ้าน
น้ำขิงได้รับจดหมายนัดสัมภาษณ์งาน จากบริษัทฟ้าวทานคุณ ที่กรุงเทพค่ะ
อะไรนะ กรุงเทพ
อ้าวไหนบอกว่าจะสานต่อร้านเสื้อของพ่อไงลูก
น้ำขิงไม่เคยบอกงั้นเลยนะพ่อ น้ำขิงไม่ได้อยากเป็นช่างตัดเสื้อ น้ำขิงอยากเป็นนักบัญชี ไม่งั้นน้ำขิงจะเรียนบัญชีมาทำไมเล่า
ก็มาทำบัญชีร้านเราไง แล้วแกนะบวกเลขผิดผิดถูกถูกอะถ้าเกิดไปรับผิดชอบบัญชีบริษัทใหญ่ๆถ้าเกิดทำผิดพลาดขึ้นมานะเขาจะลำบากนะลูก
ก็ของอย่างนี้มันก็ต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์กันไปไม่ใช่เหรอคะเนาะหลิวนะ
ใช่ค่ะอาโจ๊ก อย่างน้อยก็ให้น้ำขิงได้ลองทำก่อนนะคะ
ทำอย่างกับจะได้งาน นี่เขาแค่เรียกสัมภาษณ์ พอเขาได้คุยกับเธอแล้วเนี่ยนะ รู้ว่าเธอโก๊ะกังแบบนี้เขาก็ไม่จ้างหรอก
ถ้าอย่างนั้น ก็ให้น้ำขิงไปลองสัมภาษณ์ดูก่อนก็ได้นี่คะ นะพ่อนะ นะพ่อนะ
นี่แกเป็นลูกคนเดียวนะแล้วแถมเป็นผู้หญิงอ่ะคิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้แกไปอยู่ไกลๆคนเดียวอย่างนั้นได้ยังไง
ถ้ากลัวแต่น้ำขิงจะตาย ชีวิตนี้น้ำขิงก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะค่ะ
นี่ แล้วแกเคยคิดมั่งไหม ว่าแกมีเลือดไม่เหมือนคนอื่น แล้วถ้าเกิดแกไปเป็นอะไรไปพ่อกับแม่จะเสียใจขนาดไหนอะ
แล้วถ้าให้น้ำขิงอยู่เฉยๆแบบนี้ น้ำขิงจะมีค่าอะไรล่ะคะ ถึงน้ำขิงจะเป็นผู้หญิง แต่น้ำขิงก็อยากทำอะไรเพื่อแม่เพื่อพ่อ อยากทำอะไรเพื่อปู่ด้วย ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่เข้าใจน้ำขิงเลยอะ
ทุกคน หยุดพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ฉันตัดสินใจแล้ว ถ้าใคร ไม่ให้น้ำขิงไป ก็ไม่ต้องมาพูดกับฉัน
ปู่ ขอบคุณค่ะปู่ มีปู่คนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจน้ำขิง